โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ตั้งอยู่เลขที่ 1036 ถนนสนามบิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เดิมอาศัยศาลาวัดเจ็ดยอดเป็นสถานที่ทำการสอน ภายใต้การดำเนินงานของเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2453 มีครูทำการสอน2 คน สอนเป็นวิทยาทานโดยไม่มีเงินเดือน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2462 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชน ได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนที่หน้าวัดเจ็ดยอด เพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน อาคารเรียนที่ก่อสร้างขึ้นใหม่นี้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนเชียงรายจรูญราษฎร์ ต่อมาวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2476 จึงได้ย้ายมาอยู่สถานที่ตั้งปัจจุบัน มีพื้นที่บริเวณโรงเรียน 39 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา และให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์คือ มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เกิดคุณธรรมจริยธรรม นำความรู้สู่สากล พัฒนาตนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี มีชุมชนร่วมพัฒนาการศึกษา พันธกิจโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ 1. จัดการบริหารด้วยระบบคุณภาพ 2. จัดการศึกษาตามหลักสูตรมาตรฐานสากล 3. พัฒนาแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. อนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 6. สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาในระดับท้องถิ่น ภูมิภาค ประเทศ และต่างประเทศ เป้าประสงค์โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ 1. มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้น 2. ครูและบุคลากรมีความสามารถในการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล 3. มีแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยี สารสนเทศที่ทันสมัย สะดวก ทันต่อการเปลี่ยนแปลง 4. ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีทักษะชีวิต 6. ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก 7. มีการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนในเครือข่าย ในระดับท้องถิ่น ภูมิภาค ประเทศ และต่างประเทศ สีประจำโรงเรียนคือสีขาวและสีแดง
ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุพัฒน์ เตชาติ
รองผู้อำนวยการ 4 ท่าน คือ นางสาวศิริวรรณ อรุณปรี นางสาวเกศผกามานกิจ นายสมรสไกรถิ่น นายสรัญยูสาริกานนท์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 2 จำนวนนักเรียน 2,000 โดยแยกเป็นแผนการเรียนดังนี้ ห้องเรียนพิเศษ MEP มีจำนวนนักเรียน 174 คน ห้องเรียนพิเศษ IEC มีจำนวนนักเรียน 530 คน ห้องเรียนพิเศษ SM มีจำนวนนักเรียน 269 คน และห้องเรียนปกติมีจำนวนนักเรียน 1,474 คน ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์จึงได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา การเรียนการสอนในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รวมทั้งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนมีการจัดโครงการต่างๆมากมาย เช่น โครงการพัฒนาโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล โครงการพัฒนาระบบงานวิชาการ โครงการพัฒนาห้องสมุด โครงการห้องเรียนพิเศษ โครงการเปิดบ้านสันโค้ง
การบริหารสถานศึกษาเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ใช้รูปแบบการบริหาร BSKCC Model ซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายพันธกิจของสถานศึกษาโดยมุ่งเน้นไปที่ผู้เรียนเป็นพลเมืองโลก และมุ่งรักษาระดับคุณภาพของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลคุณภาพสูง ซึ่งรูปแบบการบริหาร BSKCC Model จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักก็คือ 1. ส่วนที่เป็นค่านิยมหลัก BSKCC 2. ส่วนที่เป็นพลวัตการดำเนินการ ใช้วงจรคุณภาพ Deming PCA 3. ส่วนที่เป็นเป้าประสงค์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน โดยส่วนที่เป็นค่านิยมหลักประกอบด้วยดังนี้ 1. B หรือ Balance หมายถึงสมดุลของงาน4ฝ่าย ได้แก่ งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ได้ใช้หลักการบริหาร บ้านเล็กในป่าใหญ่ โดยแบ่งออกเป็น7สายชั้น เปรียบเสมือนโรงเรียนเล็กๆ7โรง อยู่ในป่าที่ชื่อว่าโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจภายในโรงเรียนทำให้การบริหารจัดการมีความคล่องตัวสูง 2. S หรือ Student หมายถึงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ได้มุ่งเน้นพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง ได้มุ่งเน้นไปที่การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก หรือ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ตรงจากเรื่องที่เรียนควบคู่กับการปลูกฝังให้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม 3. K หรือ Knowledge หมายถึงการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีวิธีบริหารจัดการกระแสความรู้ หรือมวลความรู้ที่อยู่ภายในองค์กรโดยใช้เทคนิคไซเสื้อ ได้แบ่งครูตามขนาดของอายุและประสบการณ์ ดังนี้ ไซส์ S เป็นครูใหม่ ประสบการณ์น้อยต้องเรียนรู้จากครูรุ่นพี่ ไซส์ M คือครูที่มีความรู้ความชำนาญในการทำงาน ไซส์ L คือครูที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าหรือหัวหน้า ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ ไซส์ XL คือครูที่เป็นหัวหน้าหรือที่ปรึกษา ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์สูง ใกล้จะเกษียณอายุราชการ อีกทั้งมีการอบรมพัฒนาบุคลากร และให้อำนาจแก่บุคลากรในการตัดสินใจในงานต่างๆ ที่รับผิดชอบ เพื่อให้บุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4. C หรือ Change หมายถึงการเป็นองค์กรที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์มีความพร้อมและยืดหยุ่นในการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนไปเสมอ ทั้งในสถานการณ์วิกฤตและสถานการณ์ปกติ มีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการบริหาร การส่งหนังสือราชการ การแจ้งผลการเรียน การสื่อสารอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งทำให้โรงเรียนลดค่าใช้จ่าย และการทำงานมีประสิทธิภาพสูง คล่องตัว 5. C หรือ Cooperation หมายถึงความร่วมมือที่เกิดจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยเหนือ รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับบุคลากรภายใน และจากบุคลากรหรือองค์กรภายนอก มีความชัดเจนในโครงสร้างการปฏิบัติงาน การมอบหมายงาน มีคู่มือการปฏิบัติงาน ทำให้รับการร่วมมือจากทุกฝ่ายงาน และแรงสนับสนุนจากภายนอก ส่งผลให้การบริหารจัดการบรรลุตามเป้าหมายเป็นอย่างดี ส่วนที่เป็นพลวัตการดำเนินการของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ใช้วงจรคุณภาพเดมิง PDCA ซึ่งประกอบไปด้วย4ขั้นตอนดังนี้ 1. P หรือ Plan หมายถึงการวางแผน ซึ่งโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ได้ร่วมกันวางแผนของโรงเรียนเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมได้เกิดจากความร่วมมือทั้งผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และได้รับการสนับสนุนจากเขตพื้นที่การศึกษาในการทบทวนความเข้าใจจัดทำแผนเป็นประจำทุกปี รวมทั้งการวางแผนปฏิบัติงานในโครงการต่างๆ 2. D หรือดู หมายถึงการดำเนินการ ซึ่งโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ได้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เพื่อใช้เป็นกรอบระยะเวลาในการดำเนินการโครงการต่างๆของโรงเรียน โดยมีการทบทวนเป็นระยะระยะ 3. C หรือเช็ค หมายถึงการนิเทศกำกับติดตาม โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีระบบการนิเทศกำกับติดตามงานได้เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งการนิเทศที่เกิดจากผู้บริหาร การนิเทศที่เกิดจากคณะครูด้วยกัน การนิเทศที่เกิดจากศึกษานิเทศมาร่วมบูรณาการให้เกิดเครือข่ายนิเทศและกำกับติดตาม เพื่อช่วยให้งานมีคุณภาพ รวมทั้งช่วยติดตามงานต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดี 4. A หรือ Act หมายถึงการทบทวนปรับปรุงงาน โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีการสรุปผลการดำเนินการ และรายงานเมื่อเสร็จสิ้นโครงการเป็นรูปเล่ม และมีการสรุปผลการดำเนินการปีละ1ครั้ง เพื่อนำผลที่ได้จากการดำเนินการมาร่วมกันหาประเด็นในการพัฒนาต่อไป โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญทางเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1เป็นอย่างดี ส่วนที่เป็นเป้าประสงค์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน ซึ่งเป็นจุดเน้นในระบบประกันคุณภาพผู้เรียนที่มีความเป็นมาตรฐานสากลมี 5 ด้านได้แก่ 1. เป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนแสดงศักยภาพอันแท้จริงของนักเรียนออกมาตามความถนัดและความสนใจ มีการใช้แหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในและนอกสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ในทุกระดับชั้น รวมทั้งมีการอบรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมควบคู่ความรู้ทางวิชาการ ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนเสมอมาในด้านคุณภาพของนักเรียน 2. สื่อสาร2ภาษา โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีหลักสูตรที่มุ่งเน้นการเรียน2ภาษา เพื่อเป็นภาษาทางเลือกในทุกระดับชั้น ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมจากภาษาไทยก็คือ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร โดยครูชาวต่างชาติ และครูที่จบเอกโดยตรงในวิชาภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีน ส่งผลให้นักเรียนสามารถสื่อสาร ศึกษาค้นคว้าในภาษาอังกฤษและภาษาจีนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมร่วมจากเจ้าของภาษา 3. ก้าวทันเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์มีหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในระดับประถมศึกษาทุกชั้น เพื่อเตรียมพร้อมให้นักเรียนสามารถเติบโตและใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีบนวิถีแห่งความพอเพียง รวมทั้งมีภูมิคุ้มกันจากสื่อกลโกงต่างๆที่แพร่หลายในปัจจุบัน ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะทางเทคโนโลยีและทักษะชีวิตที่สูงขึ้น 4. สร้างสรรค์นวัตกร โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์มีความมุ่งหมายที่จะปลูกฝังนักเรียนให้เป็นผู้สร้าง เป็นผู้คิดค้นเพื่อแก้ไขปัญหาในกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชา IS การศึกษาค้นคว้าอิสระ ในการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน เพื่อให้นักเรียนมีการจัดระบบความคิด การทำงาน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ส่งผลให้นักเรียนเป็นนักแก้ปัญหา มีทักษะในการแก้ไขปัญหา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และการทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 5. รับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์มุ่งปลูกฝังนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม รู้จักสิทธิ รู้จักหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันในสังคม มีความเสียสละต่อส่วนรวม รู้การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ เป็นคนดี ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี มีสัมมาคารวะ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งการดำเนินการใช้รูปแบบการบริหาร BSKCC Model ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพและมาตรฐานสากล นักเรียนและบุคลากรได้รับรางวัลที่น่าภูมิใจมากมาย เช่น รางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา รางวัล IQA Award รางวัล OBEC Award และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความพร้อมในการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบทางด้านผู้ปกครองและนักเรียนทำให้โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์มีการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่น มีปฏิฐานร่วมกันว่า เราจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถระดับสากล เป็นพลเมืองโลก และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างยั่งยืนสืบไป